Blood. Dominate the tower. Legendary. An ally has been defeated. You have defeated. Double kill. Ultimate.
มาผมซึ่งวันนี้เจมก็อยู่กับทางด้านของ Ryoma
ยินดีต้อนรับสู่อาร์ โอ วี
Ryoma นี่เห็นในแข่งค่อนข้างที่จะเยอะแต่ส่วนใหญ่ที่จะเอาไปจะเป็นทางด้านของ offlane
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้าวินาที
rune ที่ใช้ก็จะเป็นไม่คีสิบหก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คีสิบหก Assassinate Dragon หรือไม่ก็เจาะร้อยห้อยคีสองเม็ดนะผม แล้วแต่คนชอบเลย อันนี้เจมก็จะมาเล่น
俺と奴とは相入れぬ。
ทางด้านของ Ryoma ป่า
不倶戴天の敵だ。
มันเป็นฮีโร่ rank F ก็จริงแต่ในแข่งใช้ค่อนข้างที่จะบ่อยมาก ซึ่งถ้าเห็นในแข่งเขาจะไปเล่นเขาจะเล่นเป็นสาย ซี ซีนะผม ก็คือกึ่ง tank กึ่ง damage ซึ่งตัวมันมี damage อยู่แล้วไง คนเขาเลยแบบว่าเล่นกันได้
行く者は核のごとし。己を許せ、おぼろ月。
พลังแฝงที่ใช้ก็จะเป็นแรงล้วนนะผม แรงห้า สีแดงสาม แล้วก็เหลืองสองครับผม อันแรกก็เมื่อเราใช้ skill หรือว่าตีธรรมดาจะแรงขึ้นนะ อันที่สองเพิ่ม damage อันที่สามคือ Curse of Death ครับผม
さすらいて
คือเพิ่ม damage ตอนต้นให้อีก
戻る流れか、
ลืมล่ำ
人の世は。
ส่วนสีเหลืองก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นครับผม แล้วก็เจาะเกราะ อันที่สอง ซึ่ง Ryoma เนี่ยมาถึงนะให้อัพหนึ่งนะผม คือ skill หนึ่งอ่ะมันแรงกว่า skill ทิมถ้าอยากฟาร์มไวให้อัพหนึ่งเลย
朝露や
อัพหนึ่งสักเวลสามนะผม
Blood.
君眠る。
และที่เหลือก็ไปอัพแทง เน้นฟาร์มก่อนช่วงแรก
An ally has been defeated.
จะเล่นเป็นสายขวานก็ได้นะ แบบว่าเล่นเป็นสายซีซีอ่ะ ถ้าจะเล่นสายขวานก็คือเป็นสายซีซีให้เพื่อนไปเลย ก็ออกลองกินูต โอมิอาร์มหรือไม่ก็ ทางด้านของเอ่อฟอร์สเคป สายซีซีให้เพื่อนไปเลย
雪の地、
ซึ่งในแข่งส่วนใหญ่เขาเล่นสายซีซีผมแบบตอด
月の光、
เพราะว่าตัวมันตามง่ายดูดิ
そして黒い血は、
คือโดดได้สองทีแล้ว
母との最後。
An ally has been defeated.
ก็ แทง เฮ้ย แล้วจังหวะนี้กูเจอเฮ้ย เฮ้ย วิล่า สวย เฮ้ย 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 เอาสักไอเจม เจมจะเอาสอง แล้วกูจะเอาสอง โอ้โห ได้ตัวเดียว เฮ้ย วิ ล่าถอยเพื่อน
You have defeated an enemy.
วิล่า ซึ่งมาดูกันว่าตานี้เจมจะเป็นยังไงจะแบกเพื่อนร่วมทีมทั้งที่
ถอย
โอ้โห มึงเวลสามมันเวลสี่มึงไม่ถอยกูเหลือเชื่อจริง
An ally has been defeated.
俺と奴とは相入れぬ。
ๆซึ่งมาดูกันว่าตาเนี้ย เจมจะรับบทแบกทีมเหมือนเดิมหรือเปล่า
不倶戴天の敵だ。
แต่ดูทรงละ
負けるが勝ちだ。
หนึ่งสี่ละ
さ
สวยเทลไปแย่งทางด้านของมังกร
戻る流れか、人の世は。
ไวโอได้มา รู้ว่าเทลยิงวะ
กำลังไปช่วย
อันนี้ก็จะออกเป็น spear นะผม
สัญญาณเน็ตปกติ
ดึงไม่โดน ถ้าดึงโดนตายนะ แทงได้ ก็ออกเป็น spear เพื่อที่จะเอาเลือด
行く者は核のごとし。
นั่นเองเพราะโอมิอาร์มก็ได้เลือดนะ ยังไงทางด้านของ Ryoma มันก็ตามได้ไงอันนี้ใกล้อย่างที่เจมบอกทุกตัวเลยเจมจะ
An ally has been defeated.
ขึ้นแค่เวลสองก่อนแล้วขึ้นไอเทมอื่น ไม่รีบขึ้นดาบป่าเวลสามเต็มนะ ต่อไปก็จะออก spear เลยครับผมข้างล่างโดนโถมหนักจ้า
An ally has been defeated.
คืออันนี้เจมไม่ได้ไปเล่นข้างล่างแล้วเพราะว่าข้างล่างเขาเอามังกรไปแล้วไงกลับมา refarm แต่ก็เหมือนจะซ่ากันเองตายคู่อีกข้างล่างหนึ่งหกครับผมสกอร์คุ้นคุ้นไหมทุกคน คุ้นคุ้น ก็ฟาร์มไปเรื่อยครับผมจังหวะนี้
An enemy has been defeated.
ลันลาไปปกติ
รวมตัว
朝露や
แอลขวานี่น่ามีน่ากลัวจัดรอเพื่อนก่อน
濡れる刃に君眠る。
ไปลุย เพื่อนมีม้าบอกอุ้ยเจอ โอ้โหถ้าเจม เฮ้ยแทงโอ้ไม่โดนโอ้ถ้าเจมวิ่งมากับเพื่อนน่าจะได้โอ้ยเชี่ยมั่วแล้วเอ้ยวันเดอร์โอ้วันเดอร์ตีว่าวสวยแล้วเอ้ยเอาเอ้ยเอาสักตัว
An enemy has been defeated.
สักตัว มาวันเดอร์
Double kill.
โอ้เชี่ยแล้ว
An ally has been defeated.
เฮ้ยวีล่ากูโอ้โหวีล่าเคลียร์ wave กลางเพื่อนบวกกันอยู่ใน blue
ช่วยด้วย
เออสวย
เทวดา
เทลโอ้โหคือทีมเรามันไม่มีใครมาเลยอะเทลกับวีล่ายังอยู่เลนอยู่เลยอะเออเออเออ
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
สรุปกูตายกับทางด้านของ
An enemy has been defeated.
วอลขาด อ่าวอลขาดเข้าไปได้ในป้อมตายโอเค อ้าวมึงตาย โอ้โหวีล่ากูช้าจังอะเพื่อนตายห่าแทนดูตรง เฮ้ย เฮ้ยถ้าอย่างนี้เอาวอลให้วอลให้
Shut down.
เฮ้ย แทงฮันแน่ ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่ฮันแน่ฟิก มึงฟิกเพื่อยังไงมึงก็ตายกูมีโดดอีกทีนึงมีพันนิดด้วยยังไงมันก็ไม่รอดนะ
You have defeated an enemy.
เลนมังกร ระวังด้วย
มันเสียฟิกฟรี
雪の地。
เฮ้ยเมดฟิก เจ็ดนาทีห้าห้าบอกบอกใครก็ไม่รู้ว่าผมอันนี้กดคนเดียวนะอย่างที่บอกว่าอันนี้เจมกดคนเดียว จะลงไปเล่นกับ carry หน่อยนะ carry จะร้องไห้ละ โห อีกฝั่งมันเป็นตัว
朝露や
poke อะ
濡れる刃に君眠る。
ไวโอโรลิออนแล้วก็ทางด้านของ แอนเนเต้อะอุ้ยปักปัก
An enemy has been defeated.
ตาย สวยไม่ได้คิวได้แอดซิดเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยมันกิ้งหน้าเฮ้ยมึงไหวเปล่า
An ally has been defeated.
วะ แล้วกูแทงโอ้โหแทงไม่ถึงระยะโอ้
Double kill.
ช่าแทง skill สองไม่ถึง ทุกคน
Your team has destroyed a tower.
เสาเลยเสาเลย
An enemy has been defeated.
อุ้ยป้อมกลางโอ้โห เรียบร้อย โอ้เสียกลางไปอุ้ยเหมือนโดนดัก
俺と奴
นั่นไงเฮ้ย เดี๋ยวกูเอาให้
Tower has been destroyed.
不武大戦のせ。
ค่อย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  ค่อยค่อย ค่อยค่อยๆเดี๋ยวมันจะกลับไปสวยเจมรู้ทั้งรู้ว่าเขาจะกลับ ไปกูก็
You have defeated an enemy.
แทงไอ้เหี้ย
Your team has destroyed a tower.
ฟาร์มไปครับผม เฮ้ยกลับเกมกลับมาดีแล้ว เดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็มีการโยนกันเกิดขึ้นอยู่ดี เชื่อไหมทุกคน และ Ryoma ฟาร์มหรือว่าอยู่เลนอ่ะมันไม่โดนกด มันเป็นตัวที่กดเขาได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Shut down.
มีแซมี ulti ที่รีเลือดและ skill สองได้สองทีถ้าเกิดแบบว่าเรา ulti creep ไปแล้วอะสมมุติเรา dash ไป
An enemy has been
แทง แล้วก็ dash กลับ
โจมตี Abyssal
defeated.
มา
Dragon
ulti รี skill แล้วก็แล้วก็รอ dash มาใหม่แล้วก็โดดกลับไปแทงมันได้ เรื่อยๆครับผม skill มันได้เรื่อย
Your team has destroyed a tower.
เห็นปะ ถ้าแทง creep ถ้าแทงถ้าแทง creep จะได้เลือดน้อยกว่าแทงคนนะถ้าแทงแทงคนมันจะได้แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะรอจังหวะนี้แล้วแทงปั๊บเรียบร้อยไม่ต้องรีบแทงครับผม
Ultimate.
ulti ของ Ryoma มันจะดูดเลือดคนแรงกว่าเนี่ยอย่างเช่นดูดเลือด
ฝากดูแลป้อมด้วย
creep ทีละสองร้อยก็จะดูดเลือดคนทีละสี่ร้อยนะ
โจมตี Abyssal Dragon
ก็ถือว่าดีครับผมเป็นฮีโร่ rank F ของดอยเซอร์นะที่ เจมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเก่ง
Your tower has been destroyed.
ระวังเลน Dark ระวังด้วย
ถ้าไม่เก่งในแข่งก็คงไม่เล่นกันหรอกจริงๆ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมฟาร์มไปเฮ้ยมีเหมือนจะมีเหมือนจะมีใช่ไหม
An ally has been defeated.
เหมือนมี ปะ มีปะ
An enemy has been defeated.
ไม่น่าละ
โจมตี Abyssal Dragon
เอามังกรก่อน เอามังกร <coughs> มังกรที่ทำให้เราแรงขึ้นนะผมนะเคลียร์ creep ไวเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
濡れる刃に君眠る。
ดูดิ ดูมันโป๊กกันดิเฮียยังไม่ทำเฮียยังไม่ทำอะไรเลยครึ่งล็อตแล้วอ่ะ
負けるが勝ちだ。
อันนี้ก็ขึ้นทอยเลยแล้วกันเพื่อที่จะการเวทสักหน่อย เพราะเป็นไวโอกับเอ่อทางด้านของ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอนโซที่เป็นกายภาพโอ้ยเฮ้ย ปิดหลังได้ถ้าอย่างเงี้ยมันกำลังขึ้นมาบนสาม สี่ ห้า สิบ ห้าสิบตัว ห้าสิบตัวข้างบนมาเลยน้องๆเปิด
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
ลุย ลุย
กำลังไป กำลังไป
ลุย
An enemy has been defeated.
แดดแดดแดดหนึ่ง
Double kill.
ร้อยไปก่อนเลยไวโอเลสเฮ้ยไรนะของข้างเยี่ยวเลยนะโอ้โหข้างเยี่ยว
Onslaught. Shut down.
เข้าไปซะ ไม่ต้องกลับกันเลยทีเดียว
ฝากดูแลป้อมด้วย
เฮ้ยข้างล่าง ต้องใส่แล้วอันนี้มันต้องตายอันนี้มันต้องตายจริง
โจมตี
Your tower has
เฮ้ย
โจมตี
been destroyed.
วิล่าไม่ตามกูมาแล้วโอ้โห
โจมตี
เฮ้ยวิ ล่าโอ้
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
ได้อยู่ได้อยู่ไหวอยู่ไหวชิวไหวชิว ไหวชิว ไหวชิว
โจมตี
มันสวนนั่นไงกูว่าแล้วแม่งสวนจริงแต่ก็ได้ครับผมอย่าแทงเข้าลิ้นปี่ไปซะ
Bloodbath.
เคลียร์ครีปเลนมังกรที
จุกดิ โดนเข้าลิ้นปี่ไปอะ ใช้วอลคอร์ดไปกันล่างครับผม
กำลังไปช่วย
เฮ้ยแดดบักไม่ แดดติดได้ไงวะบักเหรอ อ้าวเฮ้ยมีกลิ่นนะถ้าอย่างเงี้ย โอ้โหแรงจัดเลยทุกคนดูดิ
Dominating.
นี่ขนาดออกทอยนะถ้าแบบถ้าแบบว่าออกกันเวทเฮ้ยแล้วแดดหลบเป็นไงเราเฮ้ยเ ฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเอาดิ แทง ติอ้าวอูแรงจัดเฮ้ยกระโดดหนึ่งที
Legendary.
เฮ้ย โอ้ถ้ามีอันติตายเนี่ยโอ้ไม่มีอันติอันติวิเดียวเมื่อกี้เจมส์กุซ่าแบบค่อยๆยืดถ้ามีอันติเมื่อกี้ไวโอตายนะ โอ้เซเทลมึงไม่ไปยิงป้อมบนวะตายเรียบร้อย และเทลกลับไปเอาเลสแทนที่ยิงบนถ้ายิงบนเมื่อกี้น่าตายเพราะว่ามีโรลออนที่เคลียร์ป้อมได้แค่คนเดียว
An ally has been defeated.
เรียบร้อย แล้วไวโอเอ้ยแล้วเทลวิ่งกลับมาเอาเลสกลับมาเอาเลสเสร็จจะไปยิงป้อมคีปหมดกลับไปเจอเอโซเกิดอ่ะแทงลมโชตะ ก็เรียบร้อยดีมองโจดี
そして黒い血は
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมีคนมาคนมาดันล่างแน่เลยเฮ้ย
母との最後の思い出だ。
เฮียพูดจะไม่ทันขาดคำเฮ้ยมองไม่เห็นด้วยเนี่ยเอ้ยมันตายนะเนี่ยอ้าวอยู่บนสาม และแดดหนึ่งแดดสองอุ้ย อุ้ยโอ้โหของเล่นเยอะนะแข็งอันแน่กูรู
Enemy ultimate.
้
Legendary.
เดี๋ยวรีบฟาร์มหาตังค์ก่อนดีกว่าครับ ออกเกิดดีกว่ากลัวพลาดแล้วแบบแพ้อะเพราะถ้าเจดูเจมดูทรงแล้วถ้ากูพลาดเมื่อไหร่แพ้เมื่อนั้น เล่นกันแบบว่าไม่เอาทรงเลยอะ ล่างคีบอื้ออุ๊ย เฮ้ยมึงอีกแล้วเหรอมึงไม่เข็ดไม่หลาบเหรอมึงไม่เข็ดไม่หลาบเหรอดูดิชิวจัดเลยอะไม่ต้องช่วยเดี๋ยวพี่เอาให้ ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยเดี๋ยวพี่เอาให้เฮ้ยเฮ้ยไวโอ
Legendary.
เชี่ยหลางอุ้ยเชี่ยอะไรเจมโดนอ้าเจ็บเจ็บไอเจ็บเจ็บ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวดูเลือด คลิปแป๊บเดี๋ยวมา ดูเลือดคลิปล่างก่อนคลิปล่างมาพอดีปับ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 
Enemy ultimate.
เกิดดีกว่า
Shut down.
คลิปบนไม่มีคนทำโอ้ยเทล
An ally has been defeated.
คลิปบนยังไม่ได้ทำเลยเพื่อนเออเอาเอาดิ
ถอย
แลกไปเอ
An enemy has been defeated.
อ เฮีย แครี่แลกซับ โอ้โห
An ally has been defeated.
เฮ้ยมีคนมาชัวร์
核のごとし。
วิล่าเฮ้ยเนี่ย
己を許せ、
วิล่าถ้าอยู่พุ่มพุ่มเจมนี่ได้แล้ว
オボリス。
ไม่ทันละ โอ้เฮียแล้ว เอาไม่เอาต่อเหรอเฮียแล้วกูเฮียจริง เฮียจริงโอ้กูตายฟรีชัวร์อ่ะอ่ะอ่ะแตก
โจมตี Abyssal Dragon
Shut down.
เทลมึงมายืนอะไรของมึงคนเดียวเนี่ยเพื่อนโอ้โหได้อยู่
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาคืนให้
You have defeated an enemy. Enemy onslaught.
เคลียร์คลิปกลางก่อน แทงสวย
Double kill.
มาดิ มาดิมาดิมาดิโอ้
An ally has been defeated.
โหถ้าโอ้โหแม่งเดินมาล้างให้ตามได้นะนี่คือเจมส์สามารถตามได้แต่ว่ามีแอนเน็ตอะ
一撃必殺。母との最後の思い出だ。
น่าจะใกล้จบละ Dark สิบห้าเกิดด้วยไม่มีคนทำ wave ล่าง
โจมตี Dark Slayer กำลังไป
เอ่อใครจะทำมึงหรือกูม้าม้ามึงกันติลงไปกันใช่ไหมม้ามึงกันติม้าไปทำล่างก่อนม้ากูต้องไปเอามา
ฝากดูแลป้อมด้วย
Dark เพื่อนโอ้โหอะไรเนี่ย
戻る流れか、
เฮียไปละ
人の世は。
ไปละอันนี้ขาย ทางด้านของเอ้ยเอา Dark ก่อนล็อกคิวก่อนเอ้ยจัดการให้เพื่อนก่อน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยอย่าทำเพื่อนหนู
An ally has been defeated.
โหถ้ามีทันได้ แคปตาย
An ally has been defeated.
อันนี้ก็เอ้ยตรงกลางเล่นได้ชัวร์
รวมตัว
มาดิมาดิมาดิอุ้ยอ้าวโผล่แล้วสามคนเหลือแค่สามอ้าวดูเดี๋ยวดูชุดเดียว และกูให้มึงชุดเดียวพอนี่เขาที่หน้าเฮ้ยไวโอเอ้าเฮ้ยไวโอมึงทำงี้เหรอเฮ้ยเพื่อนกูว่าเฮ้ยเพื่อนไม่เฟสโอ้โหโดดหลบกูมาดิกูไม่เกิดหนึ่งสองปักอะแทงช้าแทงช้าแล้วไงไอ้เหี้ยกูยังมีโดดอีกสองทีแ
Ultimate. Onslaught. An enemy has been defeated.
ล้วกูไม่เกิดกูเกิดมากูเคียว นี่เป็นไงของจริงอะ เด้เด้เด้นั่นแน่จะฆ่ากูเหรอเอ้ยดูดิเอ้ยฆ่ามันก่อนได้ปะเฮ้ยกลับมาเอามันก่อนดิเพื่อน
รวมตัว
เพื่อนโอ้โหเพื่อนหิวกระหายชัยชนะ โหปล่อยกูหนึ่งหนึ่งมันก็ได้เนี่ยไหวโอ้โหเพื่อนดีแล้วที่จบเพราะงั้นเจมก็ไม่ไหวเจมก็ตาย
โจมตี
Victory!
ก็จบลงไปเรียบร้อยผมกับทางด้านของ Ryoma ฮีโร่ rank F แต่คนเอามาใช้ในแข่งค่อนข้างเยอะมากเลย เพราะตัวมันครบเครื่องครับผมซีซีหนัก damage มีหนีง่ายตามง่าย ก็ประมาณนี้สำหรับ Ryoma นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องเจมส์ด้วยผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ